ดูทุกอย่างไม่ค่อยสงบย้อนกลับมาดูกลุ่มโรงพยาบาลที่นิ่งๆอยู่ข้างล่างแล้วกันเราเห็นบำรุงราษฎร์นะบำรุงราษฎร์มันลงมาแถว 222 ตั้งลำอยู่พักใหญ่เลย แล้วก็เมื่อวานนี้คนอื่นเขาดูเซเซเหมือนกันมันเริ่มทำแท่งเขียวขึ้นมานี่แปลว่าเริ่มมีแรงดีดตัวจากโซนแนวรับ 220 บาทบวกลบแถวนั้นนะครับกลับขึ้นมาได้วันนี้คนอื่นไม่ค่อยเป็นใจมันเดินหน้าขึ้นต่อนะครับแล้วก็ภาพที่ดูน่าสนใจก็ในการสร้างฐานเนี่ย MACD มันมี Divergence ทางบวกแล้วก็เข้ามาใกล้ๆแนวเส้นศูนย์ละอาจจะมีโอกาสสร้างสัญญาณการกลับตัวรอบสั้นๆขึ้นมาได้นะครับแล้วก็อากาศที่ดูไม่ค่อยเป็นใจนี่ก็กลุ่มโรงพยาบาลอาจจะพอได้ประโยชน์สั้นๆเหมือนกันนะครับในช่วงนี้ที่อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็ฝุ่นควันอะไรค่อนข้างจะเยอะก็เลยลองเลือกของตัวบำรุงราษฎร์แล้วกันนะครับมองจากสัญญาณฟื้นตัวจากแนวรับขึ้นมา volume เมื่อวานนี้ก็เพิ่มขึ้นวันนี้ยังขยับขึ้นต่อเอามองเป้าใกล้ๆสัก236ไกลหน่อยสัก244อาจจะเป็นรอบ trading แถวๆนั้นนะครับ